สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์นะคะทุกคน ได้ข่าวว่ามีข่าวดี เราไปฟังข่าวดีกัน น้องไอซ์ล่ะพี่กัปตัน
ไปห้องน้ำ
อ๋อ มาฟังข่าวดีเร็ว
ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดำ
ข่าวดีวันนี้ที่สปปลาวคืออะไร
ที่สปปลาวเหมือนเดิมนะครับ ได้ข่าวว่าจะมีข่าวดี
ใช่มีข่าวดี
บอกว่าจะแจ้งข่าวดีเดี๋ยวเรามา รับ ฟังไปพร้อมกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ
ในสองคนอ่ะเอกกี้
มา พร้อมกันหรือยัง
อ่ะเอาเลย นะโอ้ก็
เอาแล้ว
พร้อมไหมจ๊ะ
บ่าวเตโซสวัสดีครับ
เดี๋ยวปิดไมค์ก่อนไม่ได้มันต้องมันต้องปิดนะนะ
มามามาด้วยกันดีกันพี่บ่าว
รอครับรอคุณนะคุณใด ถือว่าสวัสดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี
อียะ
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมไม่ค่อยคุ้นกับการพูดเสียงเบาเท่าไหร่
ครับผม
นะครับพอ
คุยเคลี้ยงทิ้งไป
พูดพูดเสียงดังแล้วไมค์มันจะเอ่อมันจะลำโพงมันจะทรทร
มันสั่นเลย
อ่า
ให้พี่บ่าวทุบให้ไป
มันแต่มันแต่
อ่ะโอเค
ให้ผมแชร์มั้ย
พร้อมพร้อมหรือยังพี่อีก เดี๋ยวรอพี่อีกก่อนก็ได้
อุ้ยมดกัด
อ่ะ เอฟ ซี มีข่าวดีนะฮะ
อียะ
ได้
เช้านี้
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว
มดแดงอ่ะ
มดกัด
มดแดงกัด
มดแดงแต่ว่าจะดูดูดีนะครับอ่ะ
นะก่อนอื่นก็ กราบสวัสดีทุกๆช่องนะ ช่องกัปตันดัมซิ่งนะฮะโกโกไลท์ในโพธิ
อืม
เอกกี้ซียูบ่าวเทโซ
อืม
นะครับ อย่าลืมนะวนเวียนไปดูให้ครบทุกช่องเนาะ
สวัสดีครับเอฟ ซี ทุกท่าน
นะพร้อมแล้วเนาะ
จ้ะ
ก็ขออนุญาตแจ้งข่าวดีเนาะ
ครับ
นะก็ขอแจ้งข่าวดีของเมื่อวานก่อนนะเมื่อวานผมกำลังเครียดอยู่ว่าผมจะทำยังไง
อืม
นะครับพอดีว่ามีคุณแม่ใจดีนะครับ
อืม
มีคุณแม่ <coughs> พันนี นะครับ
วันนี้
มอบเงินให้ หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อที่จะ
โอ้
เอาไปซื้อของซื้ออะไรนะให้กับเด็กๆที่อยู่ฝั่งลาว
อืม
นะครับให้เราไป ซื้ออะไรก็ได้ให้เด็กๆนะครับที่อยู่ฝั่งลาวนะครับ
ครับ
ส่วน อีกท่านหนึ่งนะครับ เอ่อก็จะเป็น คุณอัชรานะครับมอบให้ห้าร้อยบาทนะครับ
อืม ครับผม
นะซื้อของให้เด็กๆเหมือนกันนะครับ นะ แต่ว่าสองท่านนี้นะครับ
อืม
บัตร เอ ที เอ็ม อยู่ไทยไม่สามารถกดได้แล้วผมก็ไม่มีสำรองเอาไว้เป็นรอบหน้าเนาะ
อืมได้ได้
รอบหน้าเราค่อยมามอบเนาะ
ครับผม
แล้วค่อยมาซื้อของ มาฝากเด็กๆนะฮะ
อืม
แล้วก็มีข่าวดีต่อมานะครับ นะ เป็นข่าวดีล่าสุดนะครับ คุณแม่จากประเทศอังกฤษนะ เอฟซี
อืม
นะคุณแม่จากประเทศอังกฤษคนที่เคยซื้อ เครื่องตัดเหล็กให้เราจำได้ไหม
โอ้ได้ได้ได้
นะคนนี้ที่เคยซื้อเครื่องตัดเหล็กให้เรา
ครับผม
นะครับ อ่ามอบให้ สองพันสองร้อย บาท
โอ้นะครับขอบคุณครับ
นะครับ
ใครตนเมื่อกี้
อ่ามอบให้ สองพันสองร้อย บาทเพื่อไปซื้อ
อ่า อืม
ไว้ใจไม่ได้เลย
อ่า ซื้อของที่เราคิดว่ามันสมควรคิดว่ามันจำเป็นกับเด็กๆนะครับ
อืม เดี๋ยวเราค่อยพิจารณาเนาะเราซื้ออะไร
นะ เดี๋ยวเราค่อยไปพิจารณาว่าเราจะซื้อมาม่าปลากระป๋องไปให้เด็กๆนะเพราะว่า
ครับผม อืมน่าใช้ได้ได้อยู่ ของของกิน
บ้านที่เราจะไปเนี่ย คือเงินเงินส่วนนี้เราก็จะแบ่งเฉลี่ยกันเนาะไป
ครับ
ไปบ้านอื่นบ้าง
ครับ
นะบ้านนี้ได้รับการช่วยเหลือตอนนี้เราก็ไปบ้านอื่นบ้างเพราะเราจะไปหลายหลัง
ครับ ครับผม
เราไม่ใช่แค่ไปหลังเดียวเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะแบ่งเฉลี่ยกัน นะฮะคุณแม่จากประเทศอังกฤษนะครับมอบให้ สองพันสองร้อย บาทนะครับ
ครับผม
ให้ไว้เป็นค่าธรรมเนียมในการในการกดด้วยนะสองร้อยบาท
อืม
นะเพราะว่าการกดที่ลาวเนี่ยค่าธรรมเนียมประมาณสักหนึ่งร้อย สองร้อยเราก็ไม่แน่ใจเนาะ
อืม
อืม
ประมาณนี้แหละ นะครับแล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็น อ่า คุณแม่ คุณแม่อะไรเนี่ยเฉลียวอะไรเนี่ย
เฉลียวเพชรรัตน์
เพชรรัตน์เหรอ
อืม
คุณแม่เฉลียว
จากเพชรก็ขอโทษขอไปนะครับ
คุณแม่เฉลียวเพชรรัตน์นะฮะ ก็มอบให้ หนึ่งพัน บาท
สาธุครับ
นะครับ เพื่อที่จะเอาไปมอบให้กับ น้องสอนกับน้องสีเมื่อวาน
นกสี
อืม
เนาะเด็กเด็กกำพร้านะทั้งสองไม่มีพ่อไม่มีแม่
ครับ ครับผม
นะครับซึ่งคุณแม่บอกว่า คิดถึงแม่ตัวเองก็ไม่มีแม่ไม่มีคิดถึงก็เลยเข้าใจหัวอกนะก็เลยให้เงิน
อืม
หนึ่งพัน บาทเพื่อที่จะไปมอบ
ครับ
ไปมอบให้กับน้อง
เป็นเงินสดเลยนะเป็นเงินสดเลย
ในวันนี้เป็นเป็นเงินสด
โอเคเลย
นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ เข้าไปมอบเนาะเดี๋ยวเราต้องไปกดเงินก่อน
ครับผม ครับ
นะครับ อ่ะรวบยอดทีเดียวอวยพรเลยเนาะ
ครับผม
นะครับก็ขอขอบคุณนะฮะทั้งสี่ท่านเนาะ
ครับผม
นะครับที่มอบ เงินมาช่วยเหลือเด็กๆนะครับ
ครับ
นะผมก็ขออวยพรนะครับให้ทั้งสี่ท่านนะ
ครับผม สาธุ
ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
นะ ทั้งหมดเหรอ
อืม
สอง
สามพัน
สองพันสอง
สามพันสองร้อย
บวก บวกหนึ่งพันเป็น
สามพันสอง
สามพันสองร้อยแล้วที่
บาทเนี่ย
ไอ้ที่ที่ที่ประเทศไทยอย่าเพิ่งนับ
อืม
อ๋อ
เอาเอาที่จะกดนี่ก่อน
เอาที่กดนี้เป็นอ่าสาม
อ่า
สามพันสองร้อยบาท
พันสอง
อืมโอเค
สามพันสอง นะก็ขอให้ท่านนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเนาะ
ครับผม
นะขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับ
นะขอให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา
ครับ ครับผม
นะครับพวกเราก็จะนำเงินส่วนนี้นะใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับกับเด็กๆนะ
ครับ ครับ
สูงสุดนะครับ
ครับผม
จะซื้อของที่มันจำเป็นเนาะนะครับขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะฮะ
ครับ สาธุครับ
สาธุนะมีอะไรเสริมแต่งไหม
สาธุ
ในนี้นะก็ก็ก็ในอีกทีอ่ะ
เติมเติมแต่งซะหน่อยนะ
ดีใจ
เนาะเดี๋ยวนะ
ดีใจไหมทุกคน
ก็เด็กเด็กก็น่าสงสารเนาะเด็กก็น่าสงสารมากนะครับผม
ดีใจที่ว่า อืม ที่ว่าเรามาแล้วมันมีคนที่เห็นมองเห็นเนี่ยก็เป็นกำลังใจอย่างดีสำหรับพวกเราด้วยแหละ
แล้วก็เด็กเก่งด้วย อืมครับผม
ใช่มันเราก็มีความสุขที่เรา
อืม
อืม
ไปมอบเราเป็น
อืม
อืม
สะพานบุญเล็กๆนะฮะเราก็ไปมอบ
ครับ
เป็นสะพานบุญเนาะ
อืม
อืม
นะครับ
เอฟซี ก็คอยสนับสนุนในสิ่งที่เราพยายามจะทำเพื่อ
ใช่
อืม
รวมถึงทุกๆท่านที่พากันดูรับชมวิดีโอ
ประโยชน์ ของ ส่วนรวม
อืม
เราด้วยทุกท่านก็มีส่วนร่วมด้วยกัน
ใช่
อืม
ทั้งนั้นน่ะ
ครับผม
ทุกคน
ให้ได้บุญได้กุศลไปด้วยกันเนาะ
ครับ
ทุกคนมีส่วนร่วม
อืม
ครับผม
นะครับ
ซึ่งเด็กพูดถึงเด็กสองคนก็เก่งเนาะเป็นผู้ใหญ่นั้นแบบคิดแบบ
การ
เราทึ่งเลยเนาะทึ่งเลย
อืม
เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราอีกต่างหาก
เออเออ
อืม
เป็นเป็นใหญ่ใหญ่กว่าผมอีกอะผม
ความคิด
อืม
<laughs> ผู้ใหญ่กว่าผมอีก
เรามีเด็กเป็นไอดอลเหรอ
ใหญ่มีเด็กเป็นไอดอลแล้วผมอะ
อืม
เราสามารถดูแลน้องได้และ
ใช่
อืม
ก็
ดูแลพี่บ่าวได้ด้วยนะ
เออ
เออ
ไม่ใช่
อืม
เอากินเนาะ
อ่าอ่าอ่าโอเค
ก็
พูด
ครับผม
ถือว่าเป็นเป็นข่าวดีวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปสถานีต่อไปเราไปหาตู้
มากไปใหญ่ ครับผม
เอ ที เอ็ม
ครับ
อืม
เพื่อกดเงินตัวนี้แล้วก็มาซื้อของ
อืม
ให้กับน้องนะไปมอบเงินให้กับน้องอีกทีหนึ่ง
ครับ
อืม
อืม
เรารอสาวยูก่อนสาวยูก่อนเนาะสาวยูก่อน
นะครับ เดี๋ยวเราต้องรออ่า YouTube ใน
ไกด์นำทางเรา
YouTube ฝั่งลาว
YouTube ในพื้นที่ฝั่งลาวจะพาเราไปหากดเงินเนาะ
ครับผม ครับผมแล้วก็ไปหาไปทำภารกิจวันนี้เนาะ
นะครับ ใช่
อืม
ไปไปด้วยกันนะครับผม
เดี๋ยวภารกิจต่อไปเราจะไปแจกเสื้อผ้าในหมู่บ้านอะไรนะเราติดตาม
ครับผม
อืม
ชมเนาะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวรอบนี้เราเอาของผู้ใหญ่ไปด้วยเนาะ
นะครับ
อืมเอาเอาไปหมดแล้ววันนี้เนาะ
โอเค
ฮะไม่หมดมันเยอะ
มันเยอะนะเอาไปหมด
เดี๋ยว
อืม
เต็มเลยนะ
เดี๋ยวเอาโอเค
เจ้าจะไม่มีที่ได้ยืนข้างหลังเหรอ
โอเค
จบคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะ
โอเค ก็ขอกราบลา
ครับ
ครับผม
นะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราไปทำภารกิจของเราต่อ
ครับ
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับ
ครับ
ลาทุกๆช่องเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับ
มันยังไม่แปดเลยนะ
สวัสดีครับผม
ยังไม่เปลี่ยนเหรอเอาไม่เปลี่ยนเหรอ
อืม อีกนิดเดียวไง อีกนิด
ผม
โอ้ยจะหก
เดียว
ผมไม่ค่อยสั้นอยู่แล้ว
โอเครอครับรอสวัสดีครับ
อ่ะ
โอ้ยอย่าหลงกันนะคุณถ้าหลงกันเนี่ยไม่เข้ากันเลย
ก็เป็นข่าวดีสำหรับเช้านี้นะคะทุกคนข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวสปปลาวนะคะ
เดี๋ยวในวันนี้แหละ
อ่ะ ก็เราไม่ทิ้งกัน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนลาวเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ